สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Ghoster Gamer เล่นคนเดียวก็สนุกได้ by MG Juk นะครับ คลิปในวันนี้นะครับก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับเกม Final Girl นะครับ อันนี้นะครับเป็นซีซั่นหนึ่งหรือซีรีส์หนึ่งนะครับ ก็เกมนี้นะครับ เนื้อเรื่องของมันก็จะประมาณอ้างอิงจากหนังนะครับ หนังของอเมริกาเนี่ยนะครับ ซึ่งผมไม่เคยดูนะ ก็คือว่ามันจะประมาณว่าในเรื่องนี้นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะต้องหนีตายจากฆาตกรโรคจิตนะครับ ซึ่ง Final Girl เนี่ยนะครับ เราจะเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับ คือเหมือนว่าคนอื่นเนี่ยตายหมดแล้วนะครับ ก็เราจะเป็นคนสุดท้ายซึ่งแต่ว่าก็จะมีพวกชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะครับ เราเนี่ยนะครับจะต้องอยู่รอดนะครับฆ่าฆาตกรให้ได้นะครับ เป็นอันจบนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยนะครับ เราอาจจะช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วยชาวบ้านนะครับ ช่วยชาวบ้านหนีออกมาได้ เราก็เหมือนกับว่าจะอัปเกรดตัวละครเราให้เก่งขึ้นนะครับอ่าเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับเนื้อเรื่องนะครับของเกมนี้นะฮะก็ซีรีส์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าแต่ละซีรีส์เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดห้ากล่องนะครับ ซึ่งอันนี้คือหนึ่งในห้านะครับ ที่ผมเลือกมานะครับ แล้วก็อันนี้คืออันบนนี้เลยนะครับ คือ Hans นี่คือตัวหน้าหมูนะฮะตัวตัวนี้นะครับ ตัวหน้าหมูฆาตกรหน้าหมูนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับคือหนึ่งกล่องนี้นะครับ จะมีฆาตกรนะครับ คือ Hans ตัวนี้ The Butcher นะครับ แล้วก็ไหนฟะนี่นี่ Camp Happy Trails นะครับ คือสถานที่นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งแต่ละกล่องนี้นะครับ สามารถเล่นปนกันปนกันได้ คือจะมีห้ากล่องถูกไหมแล้วก็ชื่อเนี่ยจะไม่ซ้ำกันนะครับ สถานที่จะไม่ซ้ำกัน อย่างตัวนี้นะครับ Poltergeist เนี่ยนะครับ ก็จะสถานที่ก็จะประมาณบ้านผีสิงนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในประมาณบึงหนองน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยจะเป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับ ว่าเราก่อนที่เราจะลุยกับมันเนี่ยครับ มีเนื้อเรื่องยังไงบ้าง มีของอะไรให้มาบ้างนะครับ ในแต่ละกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของกล่องนั้นๆนะครับ หน้าหมูนี่คือ Hans นะครับ อันนี้คือ Camp Happy Trail นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู อันนี้นี่ครับ Poltergeist ฆาตกรก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็หนึ่งกล่องเลยนะครับ ผู้หญิงจะมีให้สองตัวนะครับ เราเลือกเล่นได้ตัวหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ แล้วเกมนี้นะครับ นี่ครับ เล่นได้คนเดียวเท่านั้นนะฮะ ใช้เวลา ยี่สิบถึงหกสิบ นาทีนะครับ แล้วก็อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ ภาคเสริมเขาบอกว่าต้องมีภาคหลักก่อนนะครับ แล้วภาคหลักนี้นะครับ เขาก็ต้องบอกว่าต้องมีภาคเสริมด้วย พูดง่ายๆว่ากล่องหลักกล่องเดียวเนี่ยไม่สามารถเล่นได้นะครับ จะต้องมีเนื้อเรื่องหนึ่งในห้ากล่องนี้นะครับ ซึ่งที่ผมจะมาแกะเนี่ยคืออันนี้นะครับ คือตัวนี้ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่จะให้ดูน่าสนใจคือรางวัลเยอะแยะมากมายเลยครับ Kickstarter นะครับ Most Funded Solo Game of All Time นะครับ แล้วก็ Best Solo Game ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็นี่ครับ Seal of Excellence จาก Dice Tower นะครับ โอเคนะฮะ ก็แกะเลยแล้วกันนะครับ แกะกล่องหลักก่อนนะเกมนี้นะครับ ถ้าเล่นแล้วสนุกเนี่ย ผมอาจจะซื้อยกชุดเลยนะครับ นี่ครับกล่องหลัก เอ้ยเดี๋ยว อ๋อ มันเป็นใบแปะ เป็นใบแปะครับ และกล่องจะเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็อะไรวะ โฆษณาอะไรอ่ะ อ่า ลืมบอกไปนะครับ อันนี้คือค่าย Van Ryder Games นะครับ ซึ่งค่ายเดียวกับ Hostage Negotiator นะครับ ถ้าใครเคยเล่นคุ้นๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบเดียวเลย อันนี้เป็น rulebook นะครับ เล่นยังไง วิธีการยังไงนะครับ ชนะยังไง แพ้ยังไง อะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็นี่ครับ เป็นให้ดูเลย อันนี้คือกล่องอันนี้เลยนะครับ กล่องภาคเสริมตัวนี้เลยนะครับ ฮานคือตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นแคมป์อ่ะนะครับ ชื่อแคมป์อ่ะ Happy Trail ใช่ไหมครับ โอเค อ่า อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเวลามาล้นช่องอะนะฮะ เราจะมาใส่ช่องนี้แทน นี่ครับ คุ้นกันไหม ขยายหน่อย โอเค คุ้นกันไหมครับ นี่ คุ้นกันไหม แน่นอนฮะ ถ้าใครเคยเล่นในเอ่อ Hostage Negotiator นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะมีอะไรลึกกว่านะครับ เหมือนกันไหมเนี่ยสองด้าน Extreme Horror นะครับ อ๋อ ตรงนี้ต่างกันโอ้ย อันเกมนี้ครับจะเป็นแนวทอยลูกเต๋านะครับ แล้วก็ Resolve จากการ์ด เกมนี้มีการ์ดด้วยนะฮะ โอเค อ่า ทีนี้เรามาดู นี่ครับ insert ก็ไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับ โอ้ อันนี้เล็ก อย่างเล็กอ่ะ เป็นเอาไว้ mark นะครับ แล้วก็อันนี้ทำไมมันมีรูเพิ่มนะครับ โอ้ลูกเต๋าใหญ่ ใหญ่อยู่นะฮะ ก็ผมว่ามันใหญ่กว่าเกม Host เกม Hostage นะ แล้วก็ ด้านจะเป็นมนๆนะครับ ไม่แหลม อ่า อันนี้ครับ เอ่อ นาฬิกาทรายนะครับ เอาไว้ซื้อการ์ดนะครับ แล้วก็ killer จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวเราจะเป็นสีม่วง แล้วก็หัวใจก็เอาไว้ track เลือดนะครับ ว่าใครมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็น victim นะครับ สีเหลืองเนี่ย หรือว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไร ชาวบ้านอะชาวบ้านธรรมดานะครับ เวลาฆาตกรมาฆ่าพวกนี้มันก็จะแบบว่าฮึกเหิมขึ้นนะครับ เราก็จะฆ่ามันยากขึ้น มันจะฆ่าเราง่ายขึ้นนะครับ ตัวสีต่างๆนี่คือมันเหมือนเป็นตัวเขาเรียกว่า variant ของเกมนี้ครับ สามารถน่าจะเป็นตัว วี ไอ พี หรือ เอ็น พี ซี สักอย่างนะครับ ที่มีผลต่อเกมว่าเราอาจจะห้ามให้มันตายหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้ นี่ครับ การ์ดไม่ใช่ Linen Finish นะ แต่ก็มีความแข็งพอสมควรนะ แต่ยังไงเราก็ใส่ซองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ครับ action อ่า การ์ด action ก็เหมือนใครเคยเล่นครับ Hostage เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยศูนย์เนี่ยนะครับ คือการ์ดบนมือเรานะครับ การ์ดบนมือเราตอนเริ่มตอนเริ่มเกมนะครับ เราก็จะมีเท่านี้ เราจะเล่นอะไรเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ทอยลูกเต๋า success เท่าไหร่ได้อะไรนะครับ แล้วก็นี้ อันนี้คือการ์ดตลาดแล้วนะครับ อันนี้ก็หนึ่งบะหนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งเวลานะครับ เราจะต้องลดเวลาด้วยนะครับ อ่า อันนี้สองเวลานะครับ สามเวลา สี่นะฮะ ห้า อันนี้ไว้เพิ่มเลือด โอ้โห หัวใจเต็มเลย อันนี้เอาไว้ตีนะครับ โอเค จะสังเกตเห็นว่ามันมีช่องเยอะแยะเลยนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันเอาไว้ใส่พวกนี้ อันนี้ใส่อะไรไม่รู้ โอเค ก็ใส่ซองผมว่าเหลือๆนะการ์ด แต่ว่าอย่าลืมว่า เราจะต้องนำ คือถ้าจะให้ง่ายเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ง่ายเนี่ย เราจะเอาภาค ภาคเสริมเนี่ย ใส่รวมกันไปในนี้ได้ไหมไม่รู้นะฮะ ใส่รวมกันไปในนี้ แล้วเวลาเล่นเนี่ยเราก็ยกไว้กล่องเดียวนะครับ จนกว่าเราเริ่มเบื่อแล้ว เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนเนื้อเรื่อง แล้วก็เอากล่องอื่นมาใส่ ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่ได้หมดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็จะมีการ์ดของมันประมาณนึงนะครับ ใส่รวมกับอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ mechanic นี้ก็ดี คือเวลาเรานะครับ หรือฆาตกรเนี่ยเหลือเลือดสุดท้ายนะครับ เหลือเลือดสุดท้ายปุ๊บ เวลามาโดนตี นะครับ เวลามาโดนตีเนี่ยมันจะพลิก แปลว่ามันจะฟื้นขึ้นมาอีกสามเลือดนะครับ เหมือนในหนังนะครับ เวลาแบบ ตัวนางเอกกำลังจะตายแล้วนะครับ มีแบบว่า เฮือกสุดท้าย เขาเรียกเฮือกสุดท้าย ก่อนตายจริงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แต่ละอันก็อย่างบางอันก็ไม่มีนะครับ บางอันก็คือโดนก็คือตายเลยนะครับ เหลือเลือดสุดท้ายก็ตายเลย โอเค ก็ อ่ะผมว่าแกะ อันนี้เลยดีกว่า อืม เป็นแม่เหล็กนะครับ โอเค นี่ครับ สิ่งที่น่าสนใจอยู่ในกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย อ่า อันนี้ใบปากครับ พอเปิดมาปั๊บ เป็น Final Girl อีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้คือชื่อนะครับ Camp Happy Trails นี่คือ คือด่านนี้นะครับ อ่า แล้วเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจครับ เปิดปุ๊บ นี่ครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นสถานที่นะครับ พูดง่ายๆคือฝากล่องนั่นแหละครับ เปิดออกมาเป็นกระดานนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น นี่เป็นอะไร อันนี้น่าจะบอกวิธีเล่นหรือเปล่า อ๋อ component มีอะไรให้บ้างกี่ใบนะครับ Camp Happy Trails คือด้านนี้นะครับ ด้านนี้ อ่า ด้านนี้ แล้วก็ โอ้ มีอะไรด้วย Do not open นะครับ จนกว่าเราจะ เซิร์ฟ อ๋อ จนกว่าเราชนะ จนกว่าเราจะรอดนะครับ with Rego มันจะมีตัวที่ชื่อ Rego ด้วยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร ฝั่ง Camp Happy Trail นะครับ มันก็จะมีนี่ Terror Card อ่า Terror Card ถ้าใครคุ้นๆนะครับ จากเกม Hostage นะครับ ก็จะมี Terror Card ด้วยนะครับ ทุกๆตาเราจะต้องจั่วนะครับ เราก็จะ resolve ว่า อ่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วถ้า Terror Card หมดก็แพ้ป่ะ ไม่แน่ใจนะครับ เกมนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเกมที่แล้วใช่นะครับ ต้องเล่นจะมี เขาเรียกอะไร มีเวลากำหนดด้วยนะครับ ถ้าไอ้นี่หมดก็คือแพ้นะครับ อ่า อันนี้โทเค็น โอ้ เล่นยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โทเค็นไม่หนามากนะครับ โทเค็นมาตรฐาน อันนี้ เอาทีละอันก่อน นะ อ่ะ อันนี้ การ์ดเล็กนะครับ ก็ setup อ่ะ ดู setup ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ สุ่มมานะครับว่า เราจะอยู่ที่ไหน เราคือสีเหลืองนะครับ ฆาตกรคือตัว K Killer นะครับ จะอยู่ช่องไหนตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วไอ้ตัวเลขตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นเลขของ Victim หรือตัวสีเหลืองนะครับ ก็จะกระจายอยู่อยู่รอบๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยครับ ใครอยู่ช่องไหน หนึ่ง หนึ่ง สอง อะไรอย่างงี้ครับ สอง หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ปนกันไปนะครับ หก มีหกด้วยนะครับ รวมกันอยู่เป็นก้อนนะครับในอันนั้น โอเค item อ่า เกมนี้มี item ด้วยนะครับ เกมที่แล้วไม่มีนะครับ นี่มี item ซื้อ item ได้นะครับ เอามาสู้ อันนี้ก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับ สวมสองมือเลยนะครับ ศูนย์นี่คือต้องอยู่ช่องเดียวกับ killer นะครับ ถึงจะตีมันได้ แล้วข้างล่างนี่คือเป็นความสามารถพิเศษของอาวุธแต่ละอย่างนะครับ อ่า มีมีด มีดก็มือเดียวนะครับ มือเดียว มี first aid รักษาพยาบาล อันนี้ก็คือโล่นะครับ โล่ ฮะ Rabbit Food นึกถึงเกมนั้นเลยอ่ะ อาคัมอ่ะ อันนี้เอาไว้ reroll นะครับ แต่ต้องทิ้งการ์ดใบนี้นะครับ map นาฬิกาไม่ใช่ไฟฉาย สเปรย์ อันนี้ธนูนะครับ ยิงได้นะครับ หนึ่งถึงสอง ช่องนะครับ ถ้ามันเขียนอย่างนี้แปลว่าอยู่ช่องเดียวกันยิงไม่ได้นะครับ ถ้า หนึ่งถึงสอง ช่องต้องห่างออกไปนะครับ อันนี้ศูนย์หวดตีทีเดียวสอง แรงอยู่นะครับ แต่สองมือ อ๋อ อันนี้มีกุญแจเรือเหรอ นั่งเรือได้ด้วยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจครับ โอเค อ่ามีอะไรอีกนี่ event event ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับเรานะครับ Victim นะครับจะตามเราได้คนเดียวจากปกติเนี่ยมันจะตามเราเราได้สองคนนะครับไปที่ทางออก Dark Water Token นะครับ of at the lake or victim R Q นั่นไง เริ่มไม่ดีแล้วครับอะไรที่ เฮ้ยหรือว่ามันมีดีด้วยป่ะเนี่ย choose to follow อ่าเจอ Secret Tunnel นะครับ warp ได้ boyfriend boyfriend คือสีสีฟ้านะครับ The boyfriend die to space start next action โอเคถ้าแฟนเราตายนะครับ next action จะมีนาฬิกาทรายขึ้นสิบสองเลย ถ้า boyfriend leave ทิ้งการ์ดใบนี้เออมันมีดีด้วยนี่มีดีมีไม่ดีแล้วแต่โอ้โหอะไรเนี่ย girlfriend ให้เดี๋ยวนะมัน Final Girl ไม่ใช่เหรอแล้วมันจะมี girl girlfriend ไม่น่าจะคือ girlfriend ที่เนี้ยอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้นะครับอุ้ยเพิ่มหน้ากากอันนี้นะครับคือเพิ่มความโหดของไม่ใช่เพิ่มความเขาเรียกอะไรเพิ่มลูกช่องลูกเต๋าอะครับอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเช่นถ้ามันอยู่สี่เพิ่มหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปห้านะครับโอเคไปอย่างเร็วนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับช่องนี้ก็น่าจะเอาไว้ใส่มันจะมี miniature นะครับขายแยกด้วยนะครับอาจจะใส่พวกนั้นก็ได้ครับโอเคเอาลืมปิดอ่านี่ครับมีข้างหลังด้วยปึ๊บปึ๊บอ่านี่คือฆาตกรนะครับฆาตกรวิธี set up ฆาตกรนะครับแล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะครับลอลอรี่นะครับถึงจะเปิดอ่ามาดูนี้ซิมีอะไรอ๋อโอเค terror เหมือนเดิมนะครับอ๋อเวลาเราเล่นถ้าเราเล่นหมูนะครับเล่นหน้าหมูเนี่ยกับอีกอันนึงคือ Camp Happy Trail ใช่ไหมเราเอาสองอันนั้นอะมาสับรวมกับอันนี้ผมคิดว่านะเป็น Terror เหมือนกันแต่ถ้าครั้งหน้าเนี่ยเราเล่นหน้าหมูกับที่อื่นเนี่ยเราก็เอาสถานที่อื่นเนี่ยมาสับรวมกับอันนี้น่าใช่นะโอเค นี่คือเดินกี่ช่องไปฆ่าใครนะครับ โอ้โห อ่ะ เรามาดูนี้ครับ อันนี้คือ เรโกะกับลอรี่นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ ตอนแรกนะครับ มันจะอยู่หน้านี้ก่อนนะครับ มันจะอยู่หน้านี้ก่อน เลือกเอาครับ เอาตัวไหน อันนี้คือพลังชีวิตที่เรามีนะครับ ตอนเซตเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราช่วย victim ได้นะครับ ช่วยคนอะไรนะชาวบ้านได้เนี่ย หนึ่งคนเนี่ย เรามาวางช่องไหนก็ได้นะครับ วางช่องไหนแล้วก็ resolve ผลช่องนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าครบหกแล้วเนี่ยนะครับ พลิกด้าน เราก็จะมีความสามารถพิเศษตรงนี้ตลอดติดตัวนะครับ Whenever you are same space as enemy เวลาเราหวดนะครับ เวลาเราหวดใส่สร้าง damage ให้กับอะไรอะ killer เนี่ย เราจะบวกอีกหนึ่ง attack ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งนะครับ เวลาเรา save victim ได้เนี่ยนะครับ เราจะได้นาฬิกาทรายเพิ่มหนึ่งนะครับ ก็มันไม่มีช่องวางแล้วไงถูกไหมพอหกช่องเต็มแล้วเนี่ย เราก็จะมาพลิกด้านนี้นะครับ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ save ได้ก็จะเพิ่มหนึ่ง อันนี้เรโกะนะครับ ก็พลังชีวิตหกนะครับ มากกว่ามากกว่าอันนี้นะครับ แล้วก็ช่องอันนี้ก็จะเหลือแค่ห้านะครับ จะอัปเกรดง่ายหน่อยนะครับ พอพลิกปั๊บ once per action phase นะครับ ถ้า enemy อยู่ในสองช่องเลยนะครับ อ๋อ you may move to that enemy space วิ่งเข้าหามันได้เลยฟรีนะครับ เหมือนกับวิ่งเข้าหาแล้วหวดอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกันครับ additional victim save ก็ ก็ได้นาฬิกาทรายเพิ่มนะครับ โอเค มีอันนี้ เดี๋ยวนะ ด้านไหนวะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยววางให้ดูก่อนนะครับ เวลา set up นะครับ เราจะสุ่มมา มันมีสามใบใช่ไหม สุ่มมาใบหนึ่งวางแปะนี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ครึ่งล่างสุ่มมาแล้วก็วางแปะนี่ ทีนี้นะครับ มันจะมีบางช่วงที่แบบว่า น่าจะช่วง late game หรือช่วงท้ายเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เราเปิดนะครับ ปึ้ง อันเนี้ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ความสามารถพิเศษของ killer แล้ว เหมือนมันโหดขึ้นแล้ว อันนี้คือถ้ามัน attack เราอย่างน้อยหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะ attack เพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พอมันพลิกปุ๊บ อันนี้คือมัน target ใครนะครับ target เราหรือ target victim นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แปลว่า target ใครก็ได้ที่อยู่ใกล้สุดนะครับ เดินสองช่องแล้วแทงนะครับ หลังจากนั้น draw second dark power card when this card reveal นะครับ เวลาเปิดปั๊บเนี่ย dark power นะครับ อืม ก็โหดอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะมีตรงนี้ Dark Power นะครับ อันนี้คือเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ หน้ากากเจสันเนี่ยครับ เริ่มต้นที่สี่ นะครับ แล้วก็สิบสองนี่คือเลือดมันนะครับ อันนี้คือทุกครั้งที่มันฆ่า ที่มันฆ่าได้ครับ มันก็เริ่มกระหายเลือดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะอยู่ช่องนี้เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปหนึ่งช่อง อันนี้คือเดินกี่ช่องนะครับ ตรงนี้เวลามันเดินทีหนึ่งนะครับ เดินกี่ช่อง แล้วก็อันนี้แทงนะครับ จะเสียกี่เลือดนะครับ คือ victim เนี่ยมันมีเลือดเดียวอยู่แล้วครับ แทงทีเดียวก็ตาย แต่ว่าอันเนี้ยคือเราอาจจะเสียเลือดเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนี่ครับ แทงทีเดียวลดห้า ก็มีโอกาสตายได้เลยนะครับ โอเค เป็นอีกเกมหนึ่งที่ออกแนวสิ้นหวังนะครับ ก็ผมว่าอาจจะมีการปรับ House Rule นิดหน่อยเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแหละนะครับ เดี๋ยวนะ เก็บยังไงวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนสิ อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้อะไร นี่ครับ หน้าหมู หน้าหมูอยู่กับหมู แล้วก็มีฝาปิดนะครับ ผิดอีก คือตัวล็อกอ่ะ มันก็โอเคนะ อ่า ใส่นี่ นะครับ เสร็จแล้วเวลาปิด อันเนี้ยนะครับ ต้องระวังข้างล่างหล่นด้วย นะครับ อ่า เวลาปิดก็ นี่ครับ มันเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ เฮ้ย แม่เหล็กแรงนะ แรงอยู่นะ แล้วก็ต้องปิดฝั่งนี้ครับ โอ้ยหนึบเลยอ่ะ แม่เหล็กอ่ะ ไม่มีหกนะครับ แม่เหล็ก แม่เหล็กนี่หนึบเลยนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ถ้าเล่นเราสนุกเนี่ยเดี๋ยวผมว่ามีโอกาสซื้อยกเซตนะครับ ก็ถ้ายกเซตเนี่ย ซีซั่นแรกนะครับ ซีรีส์หนึ่งเนี่ยก็จะมีห้านะครับ มีห้าเหมือนในนี้ เหมือนใน นี่ครับ เหมือนในนี้ มีห้าตอนนะครับ มีห้าเรื่อง ก็ตัวละครต่างกันนะครับ เกมนี้นะครับ มันสามารถ mix and match ได้นะครับ เอามาปนคือ replayability เนี่ยจะเยอะตามจำนวนกล่องที่เรามีนะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับ ก็ตัวละครสองตัวใช่ไหมครับ ก็เล่นได้ต่างกันนะครับ ก็คืออย่างวันนี้ก็คือเล่นตัวนี้ อีกวันหนึ่งเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ หน้าหมู ก็ถ้ามีกล่องเดียวมันเปลี่ยนไม่ได้ มันก็ต้องเล่นกับหน้าหมู แล้วก็ Camp Happy Trails นะครับ ก็คืออันนี้เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าเล่นถ้ามีกล่องเดียวนะ แต่ถ้ามีสองกล่องเนี่ยนะครับ เอาอาจจะเอาหน้าหมูเนี่ยไปเล่นกับ อันอื่น map อื่นนะครับ map อื่น ก็ได้นะครับ หรือจะเอา map เนี้ยไปเล่นกับฆาตกรตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ กล่องอื่นก็จะมี Final Girl เนี่ยนะครับ มาให้อีกสองตัวนะครับ ก็จะอาจจะเอามาเล่นกับกล่องนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็แบบ replayability เยอะขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ ที่ได้กล่องอื่นมานะครับ ก็ ซีซั่นหนึ่งนะครับ ซีรีส์หนึ่งเนี่ยมีห้านะครับ ซีรีส์สองมีอีกห้าเป็นสิบ นะครับ ก็เล่นกันเล่นกันไม่หมดนะครับ โอเคก็ วันนี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอจบ การทำคลิปแกะกล่องเกม Final Girl นะครับ ซีซั่นหนึ่งนะครับ ซีรีส์หนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรขอฝากติดตามก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ